ข้างในสกปรกไม่ได้กวาด
ไม่เป็นไร
เธอไปดูหนังในห้องนะฉันทำเสร็จแล้วจะเอาไปให้
ฉันอยากดูนายทำกับข้าวน่ะไม่เคยเห็นเลยอยากเห็นน่ะ
อยากเห็นทุกอย่างเลยนะ งั้นรอเดี๋ยวขอเก็บกวาดก่อน
<laughs> อืม
ฉันซื้อปิ้งย่างมาให้เธอด้วยไปกินเองนะ
ได้รู้แล้ว <laughs> เผ็ดจังเลย จะให้เหลือให้ไหม
ไม่ต้องฉันไม่ชอบกิน
กินเสร็จพอดีเลย อยากทำยังไงเหรอ
อยากกินยังไง
เจียวใส่ไข่แล้วทอด
ไม่กลัวยุ่งยากเลยนะ
ยังไงฉันก็ไม่ได้ทำนี่